นี่นะครับผมด้านหน้านะคือรากเขาจะเอียงๆมาฝั่งนี้นะครับผมเดี๋ยวจะ ดึงรากนะครับ จับดึงรากยึดรากนะครับให้ออกมานะครับเขาจะดูสวยขึ้นนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาเอ่อเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางมะขามต้นนี้นะครับผม เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูดูเนาะ นี่นะครับ รากถือว่าเดินดีนะครับผม รากเยอะเลยนะครับ นะครับ รากเดินดีเลย รากฝอยเยอะมากนะครับรากเดินดีมาก นะครับ นี่นะครับผมด้านหน้านะคือรากเขาจะเอียงๆมาฝั่งนี้นะครับผมเดี๋ยวจะ ดึงรากนะครับ จับดึงรากยึดรากนะครับให้ออกมานะครับเขาจะดูสวยขึ้นนะครับจะดูจะดู จะดูเอ่อ ลงตัวกว่านะครับจะจะดูกึ่งกลางนะครับเนี่ยรากจะออกมาหนึ่งกลางนะครับเดี๋ยวจับยึด จับยึดดึงรากด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเอาลวดยึดดูนะครับนี่นะครับจะใช้ลวดเส้นใหญ่หน่อยนะครับผมแล้วก็ดึงดึงออกมานะครับ นะครับ ค่อยๆดึงนะครับ งอไป จะได้เป็นประมาณนี้นะครับผม ดูสวยขึ้นนะครับจะครบรอบจะได้ช่องไฟเท่าๆกันนะครับ นะครับผมก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ ใส่กระถางใหญ่นิดนึงนะครับผม เพื่อความดูแลง่ายนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวก็ไปรดน้ำนะครับผมรอเขาแตกใบใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ ไอพอดบอนไซจิ๋วสวัสดีครับ